ช็อกโกแลตเซต Seven Eleven ช็อกโกแลตแซนด์วิชมากินกัน อืม ไส้กรอกน่ารักอ่ะ อืม ไข่ตุ๋นอุ้ยน่ารักน่ากินอ่ะ อืม Slurpee ของโปรดใครนะ น่ารักอ่ะ อืม อันนี้น่ารักมากเลยอ่ะเซเว่นเดลิเวอรี่ ปีโป้สีม่วง อืมน้ำหวานน้องหมีสีม่วง น้ำเปรี้ยวสีม่วง คุกกี้ห่อสีม่วง อืม วุ้นแมงลักสีม่วงวุ้นแมงลักสีแดงมากินกัน สีเหลืองสีเขียว สีสีส้มวุ้นสีส้ม น้ำหวานลูกหมีสีส้ม นมเปรี้ยวรสส้ม อร่อยวุ้นปลาวาฬสีส้ม มากินขนมถ้วยฟูกันสีเขียวสีเหลืองอุ้ยหอมน่ากินน่ะ อืม อืม สีม่วงสีชมพู อืม อืม ช็อกโกแลตลูกฟุตบอลน่ารัก ว้าว ช็อกโกแลตลูกบอลสีชมพูและสีน้ำเงินกินแล้วนะ นี่น่ารักอ่ะ อืม ลูกบอลสีส้มลูกบอลสีเขียวกินแล้วนะ นี่น่ารักอ่ะ อืม กัมมี่บิ๊กโดนัทกล่องน่ารักมากๆเลยมาเปิดดูกันว่าข้างในเป็นยังไง ว้าวน่ารักมากๆเลยมากินกันโดนัทสีเขียวมากินกัน อืมหอม อืม โดนัทสีชมพูกินแล้วนะ อืม อืม โดนัทสีฟ้าสีสวยเชียวกินแล้วนะ อืม อร่อย วุ้นเยลลี่บุกผลไม้สามรส รสส้มมากินกัน อืมอร่อย ลิ้นจี่ หอมอร่อย มะม่วงมากินกัน อืมหอมอร่อย